จังหวัดสตูล เจ้าหน้าที่จับ 2 ผู้ต้องหาซุกยาบ้าในรถเก๋ง 50,000 เม็ดคาใต้สะพานลอย ยอมรับสารภาพต้องการนำมาปล่อยขายในจังหวัดให้กลุ่มนักเสพตกเม็ดละ 30 บาท พันตำรวจโทธีรศักดิ์ ศรีราชยา ผบ.ร้อยตระเวนชายแดน 436 ร้อยตำรวจเอกพรเทพ หมื่นแก้ว รองผบ.ร้อย ตชด.436 พันเอกเรวัต เซ่งเข็ม ผู้บังคับการกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 5 พันตำรวจโทสินชัย พาบัพพา รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสตูล พร้อมด้วยว่าที่พันตำรวจเอกวีรฤทธิ์ ดิษเจริญ แถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหา 2 ราย และของกลางยาบ้า 50,000 เม็ด เจ้าหน้าที่ได้ออกปฏิบัติการเข้าล่อซื้อจับกุม 2 ผู้ต้องหาและเข้าปฏิบัติการจับกุม 2 ผู้ต้องหา ได้แก่นายเสริมพันธ์ เมฆเรือง อายุ 37 ปี เป็นคนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช และนายเข็มทัศน์ เมฆเรือง อายุ 20 ปี เป็นคนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นกันค่ะ โดยพบของกลางเป็นยาเสพติดประเภทที่ 1 ยาบ้าจำนวน 50,000 เม็ดที่ซุกในกระสอบปุ๋ย อยู่ใต้กระโปรงรถเก๋งสีขาวยี่ห้อเชฟโรเลตครูซหมายเลขทะเบียน 2 กต 3491 กรุงเทพ ดังนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง 3 หน่วยงาน จึงได้แสดงตนเข้าทำการจับกุม และนำผู้ต้องหาทั้ง 2 รายไปสอบสวน ที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 436 โดยทั้งสองให้การยอมรับสารภาพว่า ให้นำยาบ้ามาส่งให้กับกลุ่มเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดสตูล โดยนายพจน์ได้ติดต่อนายเข็มทัศน์ เมฆเรื่อง ให้ไปรับรถยนต์ในป่ายางที่อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง เพื่อไปส่งของที่จังหวัดสตูล จากนั้นนายเข็มทัศน์ได้ขับรถมารับนายเสริมพันธ์ที่อำเภอ ชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ใช้เส้นทางถนนสายเอเชียมายังจังหวัดสตูล เมื่อมาถึงบริเวณหน้าอบจ.สตูล นายพจน์ได้โทรมาหานายเข็มทัศน์ให้เปิดกระโปรงรถด้านหน้า เจอกระสอบมียาบ้าด้านใน และนายเข็มทัศน์ได้นำกระสอบดังกล่าวมาไว้ตรงที่พักเท้าข้างคนขับ และมาจอดรถเพื่อส่งของที่สะพานลอยหมู่ 5 ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล จนมาถูกเจ้าหน้าที่จับกุมโดยตกลงค่าจ้างในการส่งของเป็นเงิน 5,000 บาท โดยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนายเข็มทัศน์ธนาคารไทยพาณิชย์ จากนั้นได้นำตัวมาสอบสวนขยายผลที่ร้อยตชด.436 ทำการบันทึกจับกุม ตรวจปัสสาวะ เบื้องต้นไม่พบว่าเสพยาเสพติดแต่อย่างใดจึงจัดทำบันทึกจับกุมส่งสภ.เมืองสตูลเพื่อดำเนินตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้ยังพบว่าราคายาบ้ามีการจำหน่ายขายให้กับกลุ่มนักเสพยาบ้าขายอยู่ที่เม็ดละ 30 บาท ยาบ้าที่ราคาถูกแต่กลับมีผู้เสพมากขึ้นในการออกปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดในครั้งนี้ News24 นิตยาแสงมณีภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน